เคยไหมที่จู่ๆเสียงอะไรบางอย่างก็ปลุกให้คุณตื่นจากภวังค์แล้วความรู้สึกทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม อากาศรอบตัวนิ่งสนิทจนอึดอัดหัวใจเต้นแรงเหมือนรับรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติก่อนที่สมองจะคิดตามทันนั่นคือสิ่งที่ฉันเป็นตอนเที่ยงคืนกว่าๆและฉันยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไม่กี่นาทีจะเปลี่ยนมุมมองที่ฉันมีต่อลูกชายไปตลอดกาลและบังคับให้ฉันต้องเผชิญหน้ากับใครบางคนที่ฉันหลีกหนีมานานหลายปีตอนแรกฉันคิดว่าฉันฝันไปแต่แล้วฉันก็รู้สึกได้ถึงแรงโยกเล็กน้อยบนที่นอนข้างๆฉันเบิกตาโพลงในความมืดสลัวที่ลอดผ่านม่านตาเข้ามาและเขาก็อยู่ที่นั่นลูกชายของฉันอีธานเสียงของฉันแหบแห้งเพราะเพิ่งตื่นมีอะไรเหรอลูกเขาไม่ตอบแค่ยืนอยู่เฉยๆมือซุกอยู่ในกระเป๋าเสื้อฮู้ดไหล่ห่อเข้าหากันเหมือนกำลังเตรียมรับแรงกระแทกอีธานตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีแล้วตัวสูงไหล่กว้างเป็นหุ่นที่ทำให้คนอื่นลืมไปว่าเขายังเป็นแค่เด็กผู้ชายของฉันอยู่เลยนี่ก็หลายปีแล้วที่เขาไม่ได้มาหาฉันที่ห้องกลางดึกแบบนี้ไม่ใช่ตั้งแต่ตอนที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรือฝันร้ายฉันลุกขึ้นนั่งปัดผมออกจากหน้ามานั่งลงก่อนสิคุยกับแม่หน่อยเขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วปีนขึ้นมาบนเตียงอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวราวกับว่าเสียงเคลื่อนไหวของเขาจะปลุกคนทั้งโลกให้ตื่นเขาไม่ได้นอนลงแค่เลือกที่จะนั่งขัดสมาธิข้างๆฉันก้มหน้าลงจ้องมองลวดลายบนผ้าห่มความเงียบระหว่างเราทอดยาวออกไปจนแทบจะทนไม่ไหวอีธานเกิดอะไรขึ้นเหรอเขาพยักหน้าช้าๆอย่างไม่เต็มใจใบหน้าของเขาซีดเผือดตึงเครียดจากความรู้สึกบางอย่างที่หนักอึ้งยิ่งกว่าความเหนื่อยล้าไม่สบายเหรอลูกมีใครทำร้ายลูกเหรอเขาพงะเล็กน้อยแค่การขยับตัวเพียงนิดเดียวแต่ฉันก็สังเกตเห็นได้ทันทีอกของฉันตึงขึ้นฉันเกื้อมมือไปวางบนหลังของเขาเบาๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแม่จะอยู่ข้างๆลูกนะบอกแม่ได้เลยเสียงของเขาเบามากจนฉันเกือบจะไม่ได้ยินผมทำพังแล้วครับแม่ท้องของฉันร่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่มหมายความว่ายังไงเขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อฮู้ดและหยิบซองจดหมายที่ยับเยินออกมามือของเขาสั่นขณะที่ยื่นมันให้ฉันข้างในมีรูปถ่ายสองสามรูปกับกระดาษโน้ตที่พับไว้รูปแรกทำให้ฉันต้องกลั้นหายใจอีธานยืนอยู่ในโรงรถที่รกๆรายล้อมไปด้วยกระป๋องโซดาเปล่าและกองเครื่องมือเขาไม่ได้ยิ้มเขากำลังอยู่ตรงกลางการทะเลาะวิวาทระหว่างเด็กผู้ชายสองคนที่ฉันไม่รู้จักรูปถัดมาแสดงให้เห็นเขานั่งอยู่บนพื้นเลือดไหลออกจากจมูกอีธานนี่มันอะไรผมไม่ได้อยากไปเลยครับเขาพูดอย่างรวดเร็วไทเลอร์ชวนผมไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะอยู่ที่นั่นด้วยผมไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ทำไมลูกไม่โทรหาแม่ล่ะฉันถามเสียงของฉันแหลมกว่าที่ตั้งใจผมตกใจครับแม่ถ้าผมหนีออกมาพวกนั้นจะหาว่าผมขี้ขลาดแล้วมันก็แย่ลงไปอีกเจคอบเริ่มพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับน้องสาวของไทเลอร์ไทเลอร์ก็ระเบิดอารมณ์ออกมาผมพยายามห้ามพวกเขาแต่เจคอบคิดว่าผมเข้าข้างไทเลอร์เขาดันผมจนล้มลงแล้วก็มีคนถ่ายรูปไว้เทรเวอร์เอาไปโพสต์ใน Snapchat แล้วก็ลบออกแต่เขาบอกว่าถ้าผมบอกใคร เขาจะส่งรูปพวกนั้นไปที่โรงเรียนเขาบอกว่ามันจะดูเหมือนผมเป็นส่วนหนึ่งของการทะเลาะวิวาทผมจะถูกพักการเรียนหรือแย่กว่านั้นผมไม่อยากทำให้แม่ผิดหวังคอของฉันตึงไปหมดอีธานไม่ลุกพยายามห้ามพวกเขานั่นไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าควรจะให้แม่ดูหรือเปล่าเขากระซิบผมคิดว่าแม่จะโกรธไม่มีทางฉันพูดพร้อมกับดึงเขาเข้ามากอดลูกทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่มาหาแม่เขาเอนตัวซบฉันในแบบที่เขาเคยทำตอนเด็กๆและในขณะนั้นฉันไม่ได้เป็นแค่แม่ของเขาฉันเป็นเกราะกำบังของเขาผมอยากจะไปบอกอาจารย์ที่ปรึกษาที่โรงเรียนพรุ่งนี้ครับเขาพึมพำแต่ผมไม่อยากไปคนเดียวลูกจะไม่ต้องไปคนเดียวฉันสัญญาเราจะไปด้วยกันในที่สุดเขาก็หายใจออกเหมือนกับว่าเขาเก็บลมหายใจไว้หลายวันไม่นานเขาก็หลับไปข้างๆฉันลมหายใจสม่ำเสมอใบหน้าอ่อนโยนในแสงจันทร์แต่ฉันไม่ได้นอนสมองของฉันกำลังคิดถึงเรื่องต่างๆที่ต้องทำการโทรศัพท์การนัดหมายและแผนการที่จะปกป้องเขาและภายใต้ความเร่งด่วนทั้งหมดนั้นมีความคิดอีกอย่างหนึ่งที่ฉันไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับเพราะอาจารย์ที่ปรึกษาที่โรงเรียนไม่ใช่แค่ที่ปรึกษาเขาคือไมเคิลคาร์เตอร์ผู้ชายที่ฉันเคยรักก่อนที่ชีวิตจะพาเราไปในทิศทางที่แตกต่างกันครั้งสุดท้ายที่เราคุยกันมันไม่ได้จบลงด้วยดีมีความเข้าใจผิดมากเกินไปมีทิฐิมากเกินไปการเจอเขาอีกครั้งหมายถึงการต้องเปิดเรื่องราวที่ฉันเก็บล็อกไว้หลายปีแต่เพื่ออีธานฉันจะเผชิญหน้ากับเขาเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เดินเข้าไปในสำนักงานของโรงเรียนเสียงชีพจรของฉันเต้นแรงในหูอีธานนั่งอยู่ข้างๆฉันกุมซองจดหมายไว้แน่นเหมือนเป็นเชือกช่วยชีวิตแล้วประตูก็เปิดออกและเขาก็อยู่ที่นั่นไมเคิลตัวสูงกว่าที่ฉันจำได้ดวงตาสีฟ้าที่แน่วแน่คู่เดิมรอยยิ้มที่ระมัดระวังแบบเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้ฉันหลงไหลอย่างสิ้นเชิงสายตาของเขาย้ายจากฉันไปหาอีธานความกังวลฉายชัดบนใบหน้ามาคุยกันเถอะเขาพูดและในทันทีบรรยากาศระหว่างเราก็ไม่ใช่แค่เรื่องของลูกชายของฉันอีกต่อไปมันแบกรับน้ำหนักของทุกสิ่งที่ยังไม่ได้พูดเอาไว้ฉันไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปทางไหนหรือฉันจะยอมให้เขากลับเข้ามาในชีวิตฉันอีกครั้งหรือไม่แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือคืนที่อีธานปลุกฉันให้ตื่นได้ทำให้เรื่องราวมากกว่าหนึ่งเรื่องเริ่มต้นขึ้นและไม่ใช่ทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีต